สำหรับน้องที่มีคำถามว่าเรียนนักบินตอนนี้ดีไหม ตอนนี้พี่หญิงทำไดอะแกรมเพื่อเป็นข้อมูลสำหรับการตัดสินใจให้แล้วนะคะ อย่างแรกเลยที่เราจะมาดูกันก็คือความต้องการค่ะว่าน้องอยากจะมาเป็นนักบินเพราะอะไร พี่หญิงให้2ช้อยนะคะ ข้อแรกก็คือเพื่อประสบการณ์ค่ะ อย่างที่2เลยก็คือเพื่อเงินสำหรับฝั่งของประสบการณ์นะคะ ก็อยากจะให้น้องเนี่ยลองมาหาคำตอบให้กับตัวเองว่า การที่น้องได้ขับเครื่องบินแบบไหนนะคะ แล้วรู้สึกว่าโอเค สมบูรณ์แล้ว complete แล้วไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่านี้แล้ว เครื่องบินแบบนั้นเป็นเครื่องบินแบบไหนนะคะลำเล็กหรือว่าลำใหญ่ ถ้าคำตอบของน้องก็คือ อยากจะขับเครื่องบินลำเล็กอ่ะพี่หญิงแค่นี้ก็คือแบบรู้สึก complete แล้วพอใจแล้ว ก็มาถามตัวเองต่อนะคะว่าน้องมีเงินประมาณ 2-5 แสนบาทไหม เป็นเงินเย็นนะคะ เงินเย็นที่ไม่ต้องไปกู้ใครมาสามารถเสียไปได้โดยที่ไม่เสียดายเราเองแล้วก็ครอบครัวไม่เดือดร้อนนะคะ ถ้าคำตอบก็คือไม่ค่ะพี่หญิงคะอย่างนี้ก็คือรอก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเรียนตอนนี้ แต่ถ้าคำตอบก็คือมีพี่หญิงแล้วก็เสียได้เลยแบบนี้ก็คือไปเรียนเลยค่ะ ในหลักสูตร PPL หรือว่านักบินส่วนตัวนะคะ ต่อมาค่ะสำหรับน้องที่บอกว่าอยากจะขับเครื่องบินลำใหญ่เนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินโดยสารหรือว่าเครื่องบินตำรวจทหารของฝนหลวงด้วยนะคะ แบบนี้ก็เข้าสู่คำถามที่ว่าน้องมีเงินเย็นสัก 2 ล้านบาทหรือเปล่า ถ้าคำตอบก็คือไม่มีนะคะ คือแบบเงินประมาณนี้ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาต้องขายบ้านขายวัว ขายควายอย่างเงี้ยก็คือรอก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเรียนตอนนี้คำว่ารอก่อนเนี่ยไม่ใช่ว่าทั้งชีวิตของน้องเนี่ยจบแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ก็ตามสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปคำตอบในส่วนไหนของน้องเปลี่ยนก็สามารถมาดูในไดอะแกรมนี้ใหม่ แล้วก็อาจจะได้เรียนในอนาคตก็ได้นะคะ และถ้าหากว่าใครตอบว่าพี่หญิงเงิน2ล้านบาทเนี่ยมีพี่เป็นเงินเย็น ถ้าหากว่าเสียไปอ่ะก็ไม่เสียดายเลย ทั้งตัวน้องเองแล้วก็ครอบครัวเนี่ยไม่เดือดร้อนแบบนี้คือไปเรียนเลยนะคะ ในหลักสูตรนักบินพาณิชย์หรือว่า CPL นั่นเอง ทีนี้ความสัมพันธ์ระหว่าง PPL กับ CPL เนี่ยก็คือว่า คนที่มีไลเซนส์ของนักบินส่วนตัวนะคะ ในอนาคตถ้าหากว่ามีเวลาและมีเงิน น้องสามารถมาเรียนเพิ่มนะคะ แล้วก็เปลี่ยน PPL หรือว่าใบอนุญาตนักบินส่วนตัวมาเป็นใบอนุญาตนักบินพาณิชย์ได้นะคะ ถามว่าพี่หญิงถามแค่เรื่องเงินอย่างเดียวเลยเหรอ แค่มีเงินก็เรียนได้เหรอ คือจะบอกว่าอันนี้เป็นแค่จุดตัดสินใจเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ จริงๆแล้วทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักบินแบบไหนนะคะ ส่วนตัวหรือว่าพาณิชย์ ก่อนจะเข้าเรียนในหลักสูตรนี้ได้เนี่ยต้องผ่านการสอบของทางวิทยาศาสตร์การบินก่อนนะคะ การสอบของทางวิทยาศาสตร์การบินเนี่ยก็ทุกคนค่ะต้องผ่าน 3 รอบนะคะ รอบแรกเนี่ยเขาจะดูในเรื่องของกายภาพนะคะว่าร่างกายเราอ่ะพร้อมไหม มีข้อต้องห้ามอะไรในการเป็นนักบินหรือเปล่านะคะ ต่อมาก็คือเป็นการทดสอบเรื่องของความรู้นะคะ ข้อสอบอ่ะมันจะไม่ใช่ว่าความรู้ทางด้านการบินนะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของประมาณข้อสอบ IQ นะคะ สุดท้ายเลยอย่างที่3ที่เขาสอบก็คือเรื่องของจิตใจค่ะ ก็ต้องสอบตัวต่อตัวกับนักจิตวิทยานะคะ โดยที่ถ้าน้องอยากจะเรียนในหลักสูตรนักบินส่วนตัวหรือว่า PPL กับหลักสูตรนักบินพาณิชย์หรือ CPL เนี่ย การสอบกับทางวิทยาศาสตร์การบินก็ใช้กฎเกณฑ์ที่แตกต่างกันนะคะ ถ้าหากว่าเป็นของนักบินพาณิชย์เนี่ยเกณฑ์ต่างๆก็จะเข้มงวดขึ้นมาหน่อยนะคะ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยน้องต้องขับเครื่องบินที่มีคนอื่นอยู่บนเครื่องบินด้วยนะคะ